สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่ผม มิสเตอร์ IV นะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับการรีวิว gaming gear ครั้งแรกของผม มิสเตอร์ IV นะฮะ IV IV นะฮะโอเคไม่ใช่ วี ไอ นะผมไม่แน่ใจว่าผมเขียนถูกหรือเปล่า โอเคฮะสำหรับวันนี้ gaming gear ชิ้นแรกที่เรามารีวิวกันนะแน่นอนครับชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วนะฮะหายใจไม่ออกไปนึง ร้อนเหลือเกินใส่หน้ากากแล้วร้อนเลยนะฮะคือนี่ครับผม Pentagon นะฮะ Pentagon lykaios นะฮะก่อนที่เราจะเข้าถึงเรื่องของ lykaios เรามาเข้าถึงเรื่องของ Pentagon ก่อนนะ Pentagon Pentagon นี่ก็เป็นแบรนด์ของประเทศไทยนะฮะตอนปัจจุบันนี้ผลิต gaming gear ออกมาเยอะมากฮะเจาะตลาด gaming gear นี่เรียกได้ว่าสุดยอดจริงและชื่อรุ่นชื่อโมเดลของ Pentagon ต่างๆนะฮะก็จะเป็นสัตว์ในตำนานทั้งหมดนะครับผมอย่างเจ้าหูฟังตัวนี้ฮะ Pentagon lykaios นะครับผมเป็นหูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง จำลองนะฮะ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านข้างครับก็จะมีรูปโลโก้ Pentagon นะใหญ่ๆเลย ด้านหลัง ก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆของตัวหูฟังนะฮะไม่ว่าจะเป็น นี่เลยครับผมคุณผู้ชมฮะผมขอ มาไกลๆครับผมมองไม่เห็นเหมือนกันนะ มีไมโครโฟนครับผม แล้วก็อะไรเนี่ย วิสัยทัศน์การมองมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มั้งนะ ผมไม่แน่ใจว่านี่คืออะไรนะเพราะผมมองไม่เห็น นะฮะแล้วก็มีปุ่ม mute เสียง mute ไมค์ มีแบบว่า เพิ่มเสียงลดเสียงได้เป็นเป็น ยู เอส บี นะฮะ สองจุดศูนย์ เป็นการเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะฮะผมแล้วก็ <sighs> ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าเขาบอกว่ามี inline controller นะฮะก็เราไปดูตัวจริงเลยดีกว่าฮะ ก่อนที่จะไปดูตัวจริงก็ผมลืมบอกฮะด้านในกล่องก็จะมีในส่วนของแผ่น driver นะครับผมแผ่น driver ก็จำเป็นที่จะจำเป็นที่จะต้องลงนะฮะไม่งั้นจะปรับเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ไม่ได้นะจ๊ะ โอเคฮะเรามาดูที่ตัวหูฟังกันเลย แป๊บหนึ่งนะฮะ สักครู่ โอเคฮะเราดูที่สายฮะสายเป็นสายถัก นะสายเป็นสายถัก นะฮะ โอเคแป๊บนึงนะผม ผมขออนุญาตไปถอดสายไปถอด ยู เอส บี มาก่อน โอเคมาละ โอ้ย เรียกเหมือนชนอะไรสักอย่าง ใส่หน้ากากแล้วแม่งมองยากมากโอเคฮะการเชื่อมต่อ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะฮะสายเป็นสายถักอย่างที่บอกไป เป็นสายถักนะฮะสีน้ำเงินดาบตามโทนของ Pentagon นะฮะตรงนี้ก็จะแบบว่ากันสัญญาณไม่กันสัญญาณกันแบบว่าไฟกระชากไปกระชากมาอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็จะมี inline controller นะฮะซึ่งผมอันนี้คือผมถอดออกมานะก็คือตอนแรกเสียไว้อยู่แหละแล้วก็ถอดออกมานะฮะ โอเค เหนื่อยตรงนี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะถ้าเราเสียบไปนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบ Pentagon นะฮะและ lykaios อะไรอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นปุ่ม mute ไมค์ฮะ mute เสียงเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรก็ว่าไปนะฮะ body หูฟังจะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะฮะตรงนี้ตรงนี้อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ เป็นพลาสติกผิว rubber นะตรงนี้จะเป็นโลโก้ Pentagonz ทั้งสองข้างมีเหมือนกันแต่ด้านซ้ายจะมีไมค์นะที่ลืมพูดเพราะว่า เหนื่อย ด้านบนก็จะเป็นพลาสติกธรรมดาฮะเป็นพลาสติกผิวแบบปกติเลยนะฮะ ไม่ไม่มีโลโก้ Pentagonz ไม่มีอะไรโดดเด่นแต่อย่างใดนะฮะ ถ้าเราเสียบ ยู เอส บี เข้าไปจะมีแสงลอดอยู่ตรงนี้นะฮะ เมื่อมิวไมค์ไฟจะดับ ลืมบอกนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น ฟองน้ำนะฮะเสียบ ยู เอส บี กันเลยดีกว่านะฮะ เหนื่อยเหลือเกิน แป๊บหนึ่งนะครับผม ยู เอส บี ด้านหน้าเคสผมมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ โอเคเสียบไปแล้วนะไมค์ก็จะขึ้นไฟมานะครับผม ตัว E-line Controller ครับผมก็ขึ้นเหมือนกันนะจะกระพริบกระพริบสวยงามนะครับผม อ่า แล้วก็เนี่ยฮะต่อ อาร์ จี บี ส่วนเรื่อง ซอฟต์แวร์นะครับผมขอไม่ เรียกว่าไม่ไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะ ไปดูกันเอาเองนะครับผม แล้วก็ทางด้านของเสียงไมค์ก็สามารถไปรับฟังกันได้ในคลิปนะฮะ แนะนำว่าล่าสุดเนี่ยให้ไปฟังตั้งแต่ Minecraft Pixelmon อันนั้นก็จะใช้ไมค์อันนี้อัดนะฮะ หลายๆคลิปผมใช้ไมค์อันนี้อัดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าชอบใจ อยากให้มีอีกก็กดไลค์นะฮะ กดไลค์ที่เป็นรูปนิ้วโป้งนะครับผม อย่ากด dislike นะ กดไลค์ ถ้าถ้าคุณผู้ชมไม่ไม่กดไลค์ก็อย่ากด dislike แล้วกันนะฮะ <laughs> อยากให้เพื่อนๆดูฮะ อยากให้เพื่อนๆรู้ว่า Pentagonz lykaios เป็นยังไงนะ กดแชร์ครับผม เผื่อเพื่อนๆคุณอยากได้ lykaios นะ จะได้รู้ว่ามันดีหรือมันไม่ดีนะฮะ เสียง พูดถึง character เสียงลืม <laughs> ลืม character เสียงก็โอเคนะผม หนักเบสนิดนึง แต่ว่าก็ฟังเพลงเพราะ เพราะเลยนะครับผม โอเค <laughs> ลืมพูดฮะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมชอบนะฮะ อยากให้ผมทำอีกก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผม มิสเตอร์ IV ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย